แต่ข้าพเจ้าก็ยังไม่ย่อท้อ ที่จะเมตตาปราณีและอนุเคราะห์แก่เขา ข้าพเจ้าก็ยังได้ถามในเทวทูตข้อที่สี่ต่อไปว่าการที่ เจ้าได้เคยเกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ได้เคยเห็นนักโทษติดคุกติดตารางหรือเห็นคนที่ถูกทำโทษต่างๆนานาบ้างหรือไม่เล่า เขาก็ตอบว่าเคยเห็น สัตว์บางพวกก็ตอบว่าเห็นแล้วมีความรู้สึกว่าการที่ต้องมาติดคุกติดตารางพวกเขาเหล่านั้น ก็นับว่ากระทำกรรมที่ไม่เหมาะสมเขาเป็นผู้ไม่ฉลาดในการทำความดีเลย ทำแต่ความชั่ว ดังนั้นผลกรรมของเขานั้นเป็นสิ่งที่น่าสงสารเป็นอย่างยิ่ง ตัวเราเองควรจะทำความดีอย่าได้ทำความชั่วเพราะว่าจะได้ไม่ต้องรับผลชั่วแบบเขา นับว่าเป็นคำตอบที่ข้าพเจ้าพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง แต่สัตว์บางพวกกลับตอบว่า คนที่ติดคุกติดตารางต้องโทษต่างๆนานา ก็เป็นเรื่องของเขา ข้าพเจ้าไม่ได้เกี่ยวข้องในส่วนนี้เลย แล้วทำไมจะต้องมาถามข้าพเจ้าบ้างอีกเล่า ข้าพเจ้าเสียใจต่อคำตอบแบบนี้ แต่ข้าพเจ้าก็ยังไม่ย่อท้อ ก็จะถามเทวทูตข้อที่ห้าต่อไป ในเทวทูตข้อที่ห้า ข้าพเจ้าถามแก่สัตว์นรกนั้นว่า เมื่อครั้นตอนที่เจ้าเป็นมนุษย์อยู่นั้น ได้เคยเห็นศพคนตายบ้างหรือไม่เล่า ศพคนตายที่ตาย1 วันบ้าง2 วันบ้าง3 วันบ้าง มีหนอนชอนชัยมีลำตัวพองอืดเขียวบ้างหรือ เป็นโครงกระดูกบ้างหรือไม่เล่า สัตว์นรกก็ตอบว่าเห็น ข้าพเจ้าก็ถามต่อไปว่า เมื่อเห็นศพคนตายแล้วมีความรู้สึกนึกคิดอย่างไร สัตว์นรกบางพวกก็ตอบว่าเมื่อเห็นแล้ว ความตายนั้นเป็นทุกข์ ความตายนี้ไม่ควรประมาทเพราะว่าเรายังไม่ทราบเลยว่าจะตายเร็วตายวันเมื่อใด จะตายยามหนุ่มยามสาวหรือจะตายยามแก่ชราก็ไม่มีใครทราบ ดังนั้นก็ควรจะเร่งทำกุศลซะ ไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาหรือทางใจ ก่อนที่เราจะต้องละจากสังขารนี้ สัตว์บางพวกก็ตอบในลักษณะทำนองนี้เหมือนกันแต่เป็นอีกแบบหนึ่งว่า คนเรานี้ทรัพย์สมบัติผลัดกันชม ทรัพย์สมบัติบุตรภรรยาสามีไม่สามารถติดตามตัวเราไปได้เลย ดังนั้นคุณงามความดี ควรที่จะเร่งสร้างซะ จะได้ติดตามตัวเราไปในโลกหน้าได้ด้วย ในลักษณะคำตอบที่ทำให้เกิดสติในทำนองแบบนี้ นับว่าเป็นคำตอบที่ข้าพเจ้าภาคภูมิใจในคำตอบของพวกเขาเหล่านี้ เพราะว่าเขาก็จะมีสติแล้วไปเกิดในสุคติภูมิได้ แต่เป็นที่น่าสงสารอย่างยิ่ง เมื่อมีสัตว์นรกหลายจำพวกหลายบุคคล มักจะตอบว่า คนตายก็คือคนตาย ไม่เห็นจะต้องไปคิดมากอะไร ตายไปแล้วก็แล้วกันไป ไม่เห็นจะต้องทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้เลย เขาตายก็เรื่องของเขา เราควรจะเร่ง หาความสุขใส่ตัวซะดีกว่า ก่อนที่จะตายจากไป นับว่าเป็นคำตอบและก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความคิดที่โง่เขลาเหลือเกิน คำตอบแบบนี้ข้าพเจ้าฟังแล้วรู้สึกเสียใจแทนพวกเขาเหล่านั้นเป็นอย่างยิ่ง น่าสงสารแท้ๆ ที่เขาจะต้องไปเกิดในนรกจริงๆ อีกประการหนึ่ง การที่สัตว์เหล่านี้ไม่สามารถจะระลึกถึงบุญกุศลหรือคุณงามความดีได้เลยนั้น ก็เพราะว่าการที่ตนเองนั้นได้เคยประมาทในชีวิตต่างๆเคยทำกรรมชั่วมามากมาย จนไม่สามารถจะระลึกถึงคุณงามความดีของตน ที่เคยทำมาจำนวนน้อย ในเมื่อความดีมีน้อยความชั่วทำไว้มาก ก็ไม่สามารถจะระลึกถึง ความดีได้เลย ระลึกถึงความชั่วของตนได้มาก เมื่อเป็นเช่นนี้แม้ข้าพเจ้าจะกล่าวเตือนสติอย่างไรให้ครบหน้าที่ของข้าพเจ้าแล้วก็ตาม แต่ เขาก็ไม่สามารถจะระลึกสติได้เลย นับว่าเป็นสิ่งที่น่าสงสารโดยแท้ ข้าพเจ้าทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเพียงนี้แหละพระคุณเจ้าเอ๋ย แต่ว่าอาตมานั้นก็ยังเห็นว่าท่านนั้นยังไม่มีความเมตตากรุณาอย่างเต็มร้อยในหัวใจ เพราะว่าการที่ท่านนั้นยังไม่แสดงอาการช่วยเหลือ ของสัตว์นรกนั้นเลย จะเรียกว่าท่านนั้นมีเมตตากรุณาได้อย่างไรเล่า และทำไมท่านถึงได้ให้นักโทษเหล่านั้น ลงโทษสัตว์นรกเหล่านั้นอย่างโหดเหี้ยมทารุณดอกเล่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ท่านนั้นอาจจะยังไม่เข้าใจโดยทีเดียวเต็มที่ เอาละ ข้าพเจ้าจะกล่าวต่อไป ท่านอาจจะคิดว่าข้าพเจ้านั้นไม่มีความเมตตากรุณาอย่างเต็มร้อยก็จริง แต่จริงๆแล้ว ผู้ที่เป็นบิดามารดาครูบาอาจารย์ย่อมมีความรักใคร่ต่อศิษย์ต่อลูกหาใช่หรือไม่พระคุณเจ้า ถูกแล้วท่าน เมื่อเป็นเช่นนี้หากลูกในท้องของตนหรือว่า ลูกศิษย์ของตน ได้กระทำ บาปกรรมหรือไม่เชื่อฟังบิดามารดาไม่เชื่อครูบาอาจารย์ การที่ครูบาอาจารย์หรือบิดามารดา จะลงโทษลูกของตนหรือลูกศิษย์ของตนนั้น เป็นความผิดของบิดามารดาและของครูบาอาจารย์หรือไม่เล่า ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย ใช่แล้วพระคุณเจ้า การที่พ่อแม่และครูบาอาจารย์ ต้องตีสั่งสอนเด็กนักเรียนทั้งนี้ก็เพราะว่ามีความปรารถนาดีที่จะให้ลูกของตนนั้นเชื่อฟังและอยู่ในโอวาทกระทำตนเป็นเด็กที่ดีเป็นนักเรียนที่ดี ข้าพเจ้าก็เช่นเดียวกัน มีความปรารถนาดีและก็จำเป็นที่จะต้องลงโทษเพื่อให้เกิดความหลาบจำแต่บทการลงโทษนั้นก็ขึ้นอยู่กับกรรมของเขาเองนั่นแหละไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าจะเป็นผู้เพิ่มโทษหรือลดโทษให้กับเขาได้เลย เอาล่ะ อาตมาเข้าใจแล้ว ตอนนี้ว่าอาตมานั้นมีความต้องการอยากจะได้ชมนรกว่าแต่ละขุมนั้นเป็นอย่างไรมีสภาพความเป็นอยู่อย่างไร ขอให้โยมเนี่ยช่วยพาอาตมาได้เที่ยวแดนนรกได้บ้างหรือไม่เล่า โอ้นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งพระคุณเจ้า พระคุณเจ้า มาเที่ยวในแดนนรกนี้เพื่อหวังอะไรล่ะครับ อาตมาต้องการจะทราบว่าความเป็นอยู่เขาเป็นอย่างไร เพื่อว่า จะได้นำมากล่าวในแดนมนุษย์ว่า อย่าได้ทำกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ทำกรรมอย่างนั้นอย่างนี้แล้วต้องมาตกนรกขุมนั้นขุมนั้นหรือขุมนี้ขุมนี้ พวกมนุษย์นั้นก็จะได้มีเหริโอตปะเกรงกลัวและอายต่อบาปที่จะทำกรรมชั่วต่างๆนานาลงไป ก็นับว่าจะเป็นส่วนกุศลเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เป็นการโปรดมนุษย์ทั้งหลายให้ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิลงได้ ถ้าอย่างนั้น ขอนิมนต์พระคุณเจ้าได้โปรดตามข้าพเจ้ามาดูมาเที่ยวในแดนนรกนี้ได้เลย